ท่ามกลางหมอกหนาทึบ ฉันมองเห็นคนเริ่มออกเดินกันตั้งแต่เช้าตรู่ หนทางสู่โคมุกในช่วงสุดท้ายเต็มไปด้วยกรวดหินที่ถูกกัดเซาะจากธารน้ำแข็ง ทำให้การเดินลำบากขึ้น ขณะที่อากาศเริ่มหนาวเย็นมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันกับมานซิงเดินลัดเลาะตามร่องธารน้ำแข็งเก่ามาได้ประมาณ1 ชั่วโมงเศษ ก็มาถึงบริเวณที่ราบเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้ยอดเขา จากบริเวณนี้อีกนิดเดียวก็จะถึงต้นน้ำแล้ว
เรามาถึงบ้านของเทพเจ้าแล้ว ที่นี่เป็นที่สถิตของพระแม่คงคาและพระศิวะ การได้มาอาบน้ำที่นี่ถือเป็นบุญกุศลสูงสุดในชีวิตแล้วล่ะครับ
ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองที่เห็นผู้คนจำนวนมากลงไปอาบน้ำชำระร่างกายในน้ำเย็นจัดที่ละลายมาจากธารน้ำแข็ง ความศรัทธาอย่างเดียวเท่านั้นที่ทำให้พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ได้ และที่ขาดไม่ได้คือน้ำ ทุกๆคนตั้งใจมาตักน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับไปทำพิธีที่บ้าน มานซิงนำทางฉันเดินต่อไปจากจุดที่ผู้แสวงบุญอาบน้ำข้ามเนินเขาลูกเล็กๆไปอีกไม่ไกลนัก หลังจากที่โผล่ขึ้นมาบนยอดเนิน สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้ฉันอดตื่นเต้นไม่ได้ ในที่สุดฉันก็ขึ้นมาถึงต้นแม่น้ำคงคาแล้ว ที่นี่แหละคือบริเวณที่เรียกว่าโคมุกซึ่งแปลว่าปากบัว ลักษณะเป็นปากถ้ำที่แม่น้ำคงคาไหลออกมาจากใต้ธารน้ำแข็ง ที่เห็นเป็นแผ่นหินสีฟ้าขนาดมหึมาอยู่ข้างหน้าคือธารน้ำแข็งอายุหลายพันปี มีขนาดใหญ่กินอาณาบริเวณลึกเข้าไปด้านบนหลายตารางกิโลเมตร
เห็นปากถ้ำที่น้ำไหลออกมานั้นไหมครับ มันจะเปลี่ยนรูปร่างไปตลอดทั้งปี เล็กบ้างใหญ่บ้างตามการละลายของน้ำแข็ง คัมภีร์โบราณของชาวฮินดูบอกว่า เมื่อพระแม่คงคาปรากฏออกมาจากโคมุก ก็ไหลวนเวียนติดอยู่ภายในเทือกเขาหิมาลัยนั่นแหละนะครับ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ ราชาบากิรติต้องมาช่วยกันหันเหสายน้ำให้เดินทางออกมาสู่แผ่นดินอินเดีย แต่กระแสน้ำก็ยังเชี่ยวกรากและก็รุนแรงมาก พระศิวะก็เลยเอามวยผมมารองรับเพื่อที่จะลดความแรงลง ทำให้มนุษย์สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากสายน้ำได้
ฉันเดินทางลงมาเมืองฮาริดวา ซึ่งเป็นบริเวณที่พระศิวะนำมวยผมมารองรับพระแม่คงคาให้บรรเทาความรุนแรงลง ฮาริดวาจึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดู เพราะเป็นเมืองพระศิวะและเป็นเมืองแรกที่แม่น้ำคงคาไหลลงสู่ที่ราบ ฉันเดินทางมาถึงที่นี่ในช่วงแห่งการแสวงบุญพอดี ในเมืองจึงคลาคล่ำไปด้วยฝูงชนจำนวนมาก ผู้จาริกแสวงบุญที่ได้น้ำคงคามาจากโคมุก ส่วนใหญ่จะต้องเดินทางมาฮาริดวา เพื่อทำพิธีบูชาพระศิวะและแม่น้ำคงคา พวกเขาจะนำน้ำที่ได้มาจากต้นน้ำศักดิ์สิทธิ์มาตกแต่งอย่างสวยงาม ตั้งขบวนแห่ เฉลิมฉลองกันอย่างเอิกเกริก ก่อนที่จะแยกย้ายเดินทางกลับไปประกอบพิธียังหมู่บ้านของพวกเขา
หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านได้เห็นจากการเดินทางไปต้นแม่น้ำคงคาของเราในครั้งนี้ แม้จะเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆบนแผ่นดินอินเดียก็ตาม แต่ก็ได้ทำให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่ว่า ความเชื่อและวัฒนธรรมดั้งเดิมของศาสนาพราหมณ์นั้น แข็งแกร่ง และฝังรากลึก จนยากที่จะมีลัทธิความเชื่อใดเข้าไปเปลี่ยนแปลงได้ แต่แล้วเหตุใด ในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์อินเดีย ศาสนาพุทธซึ่งมีแนวความคิดสวนกระแสกับความเชื่อดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง จึงสามารถแทรกเข้าไปอยู่ในจิตใจของคนในยุคนั้นได้ เป็นคำถาม ที่ท้าทายการเดินทางตามรอยพระพุทธเจ้าของเรา ในครั้งนี้